กราบสวัสดี เอฟ ซี นอตตี้ครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย นี่อาจารย์อยู่ที่ตำหนักครับ <laughs> นี่ลูกศิษย์ถือว่า เยอะมากๆเลยอาจารย์ก็ เดินหาไม้คูพญานาคอาจารย์ไม่รู้อาจารย์เอาไปวางที่ไหนเออตอนนี้หาไม่เจอ ตอนนี้หาไม่เจอเนี่ยปู่เวทอาจารย์ก็ นำดอกกุหลาบมาถวายปู่เรียบร้อยแล้วปู่ดำก็ถวายแล้วก็ค้างปู่หนึ่งชุดเด้อปู่เด้อค้างปู่ชุดหนึ่ง ค้างปู่หนึ่งชุด เดี๋ยวอ่าเขากำลังไปซื้อเด้อปู่เด้อ <laughs> ตอนนี้ อยู่กับปู่นะครับ เนี่ยมาบอกปู่นะ เด้อปู่เด้อเขากำลังไปซื้อเด้ออ่า อ่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์บอกแนวทางฮานอยกัน นะครับ ไม้ครูก็หาย อ่ะฮานอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่วิ่งสี่ครับ ฮานอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่วิ่งสี่หนึ่ง คือมีหกอันเนาะมือนี่ว่ามีคนออกมาถวายอีก อ่าสี่ห้า สี่สอง ห้าสอง สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ฟังอีกครั้งสี่ห้า สี่สอง ห้าสอง สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์สามตัวมีสี่ห้าสอง สี่ห้าเก้าสี่ห้าศูนย์ฟังอีกครั้งสี่ห้าสองสี่ห้าเก้าสี่ห้าศูนย์เม็ดเดียวสี่ห้าห้าสี่ครับ ใครจะบูชาอะไรก็ทักอาจารย์มาเลยขอบคุณทุกคนเนี่ยมีคนเอาผลไม้มาถวายปู่เพิ่มครับสาธุครับสวัสดีครับ